ตอนนี้ก็สิลวกนะสิก้อยไข่มดแดง ครับทำการลวกก่อน นะ พอแล้วครับบัดนี้ ครับบัดนี้ลวกแล้วแล้วก็ สิทำการก้อยนะครับ ครับ ใส่หอมลงไปก่อนนะครับหอมก็มี ผักหอมชีนะครับดูผักหอมป้อมนะครับแล้วก็หอมแดง ซอยนะครับลงไป ครับ บักพริกป่นนะครับ พริกป่นก็ใส่ตามใจชอบแล้วผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักก็ ใส่หน่อยนะครับ พริกป่นข้าวคั่วนี่หอมนี่ข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆ ครับน้ำปลาบัดนี้ ง่ายๆครับ ก้อยไข่มดแดง น้ำปลาใส่ไปก็ประมาณช้อนหนึ่งครับ บ้านี่แหละแนวแซ่บผงนัวครับบัดนี้พี่น้อง ใส่ไป นิดนึงครับ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> แล้วก็จะขาดไม่ได้ครับปลาร้าครับ ปลาร้าต้มนะครับ ผ่านอิหยังล่ะ การอิหยังก็ ผ่านอย.นะครับ <laughs> ปลาร้าต้ม ครับข้นบัดนี้
อื้อหือ
โอ้หอม ตีดังทวนๆ ทำการจิ้มกันบัดนี้ น้ำปลาจังหน่อย เอา แม่นแล้วบัดนี้ไปพร้อมแล้วพี่น้องอาจารย์มาใส่ มาหน้าตา เดี๋ยวแซ่บคักพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ครับแค่นี้แหละครับเรียบร้อยมื้อนี้ ก้อยไข่มดแดงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพาเลาะทีวีด้วยนะครับขอบคุณครับ